ในขณะนี้นะครับผมได้พาทุกท่านมาอยู่กันที่บริเวณ หน้าโรงเรียนสิงห์สมุทรตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ สืบเนื่องมาจากว่า มีผู้ร้องเรียนนะครับโดยเฉพาะกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของอยู่บริเวณดังกล่าวนี้ได้แจ้งขอความช่วยเหลือผ่านมาทางผมว่าให้ช่วยลงตรวจสอบที่บริเวณศาลาคอยรถโดยสารแห่งนี้ทีนะครับเนื่องจากว่ามีชายยังไม่ทราบว่าเป็นผู้ที่มาจากที่ใดได้มาอาศัยพักพิงอยู่ที่บริเวณศาลาคอยรถแห่งนี้ ส่งผลให้นักเรียนนะครับที่เลิกเรียนในช่วงตอนเย็นเนี่ยหลัง สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปเนี่ยไม่กล้าที่จะเข้าไปคอยรถหรือหลบแดดอยู่ที่บริเวณศาลาคอยรถแห่งนี้รวมถึงนักเรียนที่มาอยู่ตรงนี้ยังเกรงเรื่องของความปลอดภัยอีกด้วยเนื่องจากพบว่าชายรายนี้ในตัวนั้นได้พกอาวุธมีดสั้นนะครับแต่ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นไปตามที่ได้รับแจ้งหรือไม่เดี๋ยวตอนนี้นะครับผมจะลงพื้นที่เข้าตรวจสอบและจะหาวิธีแนวทางในการที่จะแก้ไขปัญหาให้กับนักเรียนที่อยู่บริเวณจุดนี้นะครับนี่นะครับชายที่ทุกท่านเห็นเสื้อดำคนนี้แหละครับ ที่เป็นผู้ที่เดินไปเดินมาและที่หน้าอกของเขาที่ตรงๆอยู่นะฮะน่าจะแฝงมีดพับเอาไว้หรือมีดพกสั้นเอาไว้นะครับตอนนี้ก็กลับเข้าไปอยู่ที่บริเวณศาลาคอยรถแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปจัดการและก็ดำเนินการในการแก้ไขปัญหาตรงนี้ก่อนนะครับและหากว่าไม่สามารถแก้ปัญหาได้เดี๋ยวผมจะประสานทางเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาช่วยเหลือเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับกลุ่มนักเรียนเพื่อให้ได้รับความปลอดภัยแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่แม่ค้า
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างพี่ขายดีไหม
เห็นป่ะนั่ง
มันมันมีความเดือดร้อนยังไงอะครับพี่
เขาเด็กไม่กล้าเข้ามาเข้าแล้วเข้าไปถามไม่มีค่ะ
เขาไม่กล้าเข้ามานั่ง
ใช่
เขามาอยู่หลายวันแล้วเหรอครับ
นานแล้ว
นานแล้วแล้วนักเรียนที่มาเลิกเรียนแล้วทำไงอะครับ
เขาไม่กล้าเข้ามา
ไม่กล้าเข้ามาแล้วไปกลัวเขาทำไมอะพี่
ว่า
อะ
<laughs> เขาเข้าไปถาม
แล้วอยากให้แก้ปัญหายังไง
อยากให้แบบว่าลอง ลองดูซิว่า
ให้เขาไปอยู่ที่อื่น
ใช่
พี่คุยกับเขาหรือยังพี่เข้าไปคุยยัง
ไม่กล้า
ไม่กล้าเข้าไปคุยไม่มีใครกล้าเข้าไปคุยเลยเหรอครับโอเค
เราเห็นเขาพกมีด
อึ๊บ สวัสดีครับพี่ พี่ผู้ชายคนนั้นเขาเป็นใครอะครับพี่
ไม่รู้
ญาติญาติพี่ปะ
ไม่มีใครรู้
ไม่ใช่เขามานั่งอยู่นี่นานแล้วเหรอครับ
เป็นเดือนแล้วเหรอ
เป็นเดือนแล้วแล้วแล้วเขามันเกิดปัญหายังไงป่ะพี่ หมายถึงว่าเขามานั่งตรงนี้นักเรียนเขากล้ามานั่งไหมครับ ไม่กล้าเลยเหรอครับ แล้วอยากจะให้เขาอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมหรือว่าจะให้เชิญตัวเขาไปครับพี่
เจอสิ
เชิญตัวเขาไปเคยคุยกับเขาไหมครับ
ไม่กล้า เคยคุยไม่รู้เรื่อง
คุยไม่รู้เรื่อง อ๋อครับ
ตรงอย่างไม่อยู่แล้ว
ป๊อปลองดิ
สวัสดีครับพี่ ผมเป็นทหารเรือนะ พอดีผมจะมารับพี่ไปอยู่ในค่าย ผมเอารถมาแล้วเดี๋ยวรถในค่ายกำลังจะมารับนะ พี่มาอยู่ทำอะไรที่นี่ครับชื่ออะไรครับเนี่ย ฮะหนูหนู ชื่ออะไรครับ พี่ไปอยู่ตรงอื่นได้ไหม หรือพี่จะให้ผมเอารถมารับไปอยู่หรือให้ตำรวจมารับเอาไหม เอาไหมครับ พี่ไปอยู่ตรงอื่นได้ไหมครับ หรือว่าจะไปกับผม คือตอนนี้พี่พี่ฟังผมกันนะผมไม่ได้มารบกวนพี่หรอกแต่ว่าพี่มาอยู่ตรงนี้นักเรียนเขาไม่กล้ามานั่งกันนะครับ ผมผมขอความเมตตาพี่ไปอยู่ตรงตรงอื่นที่ที่ไม่ใช่เป็นที่นักเรียนนั่งได้ไหมครับ ได้นะไม่โกรธนะ ผมขอนะถ้าถ้าเกิดว่าไม่ได้ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมเอาตำรวจมารับพี่ไป ให้ให้ผมเรียกตำรวจมาไหม ไม่เอา แล้วพี่จะไปพี่จะไปตรงไหนครับอันนี้ของของพี่ไหม พี่ถือไปได้ใช่ไหมครับเมื่อก่อนพี่อยู่ตรงไหน มีที่อยู่ไหม ไปอยู่ในค่ายกับผมไหม ไปไหมครับ งั้นผมผมผมขอความเมตตาพี่ให้พี่ช่วยย้ายได้ไหมครับ ได้เนาะจะได้ไม่ต้องเอาตำรวจมารับพี่เนาะแล้วพี่พกมีดด้วยเหรอ ไปดูที่อะไรที่คอพี่ พกหรือเปล่า อย่าพกนะรู้ไหมครับตำรวจจับเอานะ อย่าฟักออกมานะ งั้นงั้นผมขอเชิญพี่นะพี่พี่ช่วยเปลี่ยนที่ที่อยู่นะ โอเคครับพี่ ผมว่าพี่รีบไปเถอะตำรวจกำลังมาแล้วพี่เนาะ รีบไปก่อนเดี๋ยวตำรวจเอาตัวไปพี่ ขอบคุณมากนะครับ ไม่โกรธนะพี่นะ พี่ไปอยู่ตรงไหนก็ได้ที่มันไกลโรงเรียนก่อนนะครับเนาะครับ โอเคนะพี่เนาะแล้วถ้าเกิดว่าเข้ามาอีกก็แจ้งไปนะพี่นะครับ เดี๋ยวตีคู่เขาหน่อยนะเปิดไฟก่อทางหน่อยนะ ก็จะคุยเขาแป๊บนึง อืมอืม แป๊บนึงนะ อ่ะตีคู่เขาไหม พี่ครับพี่ไปอยู่เลยโรงเรียนหน่อยนะนะครับ อ่ะ ขอบคุณมากนะพี่นะขอบคุณครับ อ่ะ